สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ ฟังสักนิดนะคะ ฟังจนจบคลิปนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้คือคำทำนายของคุณให้คุณน้อมรับคำทำนาย ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ให้คุณเลื่อนผ่านนะคะ วันนี้หมอรินจะมาให้ทุกท่านลองเช็คดวงโชคลาภเช็คดวงการเงินของทุกคนดูนะคะว่าคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภลาภลอยแบบฟุกๆบ้างไหมนะคะ ดวงการเงินของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร ผลการทำนายเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีไพ่มาให้ทุกท่านเลือก สาม ใบนะคะ นี่คือไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง แล้วก็ไพ่ใบที่สาม เป็นการแรนดอมการทำนายอาจจะตรงกับดวงชะตาของคุณหรือว่าอาจจะไม่ตรงนะคะทุกท่านคงจะเลือกไพ่ไว้ในใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลุ้นเฉลยไปพร้อมกันนะคะ ก่อนที่จะฟังเฉลยนะคะ เป็นกำลังใจโดยการกดถูกใจแล้วก็กดติดตามนะคะ หมอรินยังไม่ได้เลือกนะคะ ก็จะเลือกไปพร้อมกับทุกท่านนะคะ เลือกไพ่หมายเลขสามนะ มาค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่ง การเงินของคุณช่วงนี้ถือว่าดีนะคะ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะอาจจะมาจากหน้าที่การงาน มีคนอุปถัมภ์ก็แล้วแต่นะคะ การเงินดีอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญนะคะ ถามในเรื่องของโชคลาภ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งน้อมรับคำทำนาย ขอให้คำทำนายส่งผลตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสอง ถามในเรื่องของโชคลาภอย่าลั้นในการที่จะเสี่ยงดวงดีกว่านะคะ เพราะว่าอาจจะมีแต่เสีย เสียแล้วก็จะเกิดความเครียดที่จะต้องหาเงินมาเคลียร์ค่าใช้จ่ายในจุดนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน คุณเป็นคนรั้นมากนะ ฉะนั้นช่วงนี้ใช้เงินด้วยความระมัดระวังอย่ารั้นจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นอาจจะทำให้คุณ การเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง การเงินเกิดความเครียดนะคะ แต่ถ้าที่ผ่านมาในเรื่องของโชคลาภคนที่เลือกไพ่หมายเลขสอง คุณเป็นคนรั้น แต่ว่ารั้นแล้วถูกนะ รั้นแล้วมีโชคให้คุณใช้วิจารณญาณนะคะ ว่าคุณควรจะเสี่ยงดวงหรือว่าไม่เสี่ยงดวง ฉะนั้นขอให้รั้นแล้วเกิดโชคเกิดความเฮงนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสาม คุณมีเกณฑ์มีโชคลาภลาภลอยแบบฟุกๆนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสามนะคะ มีโชคแล้วอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญนะ ไม่ต้องทำเยอะนะคะแต่ว่าขอให้แบ่งทำนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินคุณหาเงินได้จากหลายช่องทาง มีเงินเข้ามาตลอดนะคะ ถือว่าดี แต่ยังไงก็ต้องใช้เงินด้วยความระมัดระวังอยู่นะคะ ย้ำนะคะว่านี่คือการแรนดอมการทำนายอาจจะตรงกับดวงชะตาของคุณหรือว่าอาจจะไม่ตรง ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วฟังจนจบนี่คิดว่านี่คือดวงชะตาของคุณให้คุณน้อมรับคำทำนายนะคะกดบันทึกไว้นะคะเพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะในวันที่คุณเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอบคุณค่ะ